ปู่กำลังตีตะปูครับ มุงหลังคา อันไหน เออแดด แดด7 โมงครึ่งพี่น้อง นี่น้องวาสนาครับ หลายๆคนถามหาว่าน้องวาสนาทำไมไม่ถ่ายให้ดู นี่ครับ น้องวาสนากำลังกินหญ้ากินเฟืองอยู่ นี่สังกะสี สังกะสีเหลือส่ำนี้แหละครับ ใส่อีกประมาณ 4 แผ่น 3 แผ่น ใส่อีก 3 แผ่น เอาเลยบ่ เอาเลยบ่สังกะสีนี่ เนี่ยวาสนา งัวไปฮอดไสน้อ ไปนำเบิ่งงัวน้อยก่อนพี่น้อง งัวน้อยไปไสแล้ว คือบ่เห็นโง่โค้งต่าวคืน <laughs> บ่แม่นสิได้ขี่รถไปไล่ซะบ่ เคยเด้พี่น้อง งัวมันไปเรื่อยๆนะ เคยมีคนเพิ่นขี่รถมานำฮอดบ้านนะ บ้านอื่นนี่ล่ะ งัวเถิกตัวนั้นก็สิพาไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆติ เอิ้นลูกแล้วบาดนี้ งัวแม่นี่มันเอิ้นลูกมันแล้ว ยังบ่เห็นสนเลย โอ้ย แล้วล่ะ เสียไปเลยบาดนี้ เสียเลยพี่หน่อย เรียบร้อยเลย งัวน้อย กระรอกกระแตใหญ่ครับ กระแตใหญ่หรือหนูพุกใหญ่ โอ้ย ไปนำหางัวก่อนพี่น้อง ข้ามหมู่บ้านอีหลีเด้นี่ ต่อเข้าพี้บ่
แม่น
ว่าแต่ต่อมาพี้ ต่อไปนาสหาครับ โอ้ย ใส่ละ งัวน้อย พ่อเอ้ย ครับพี่น้อง คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับ คลิปมันสิยาวโพดเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมันสิโหลดยาก ก็ฝากพ่อพี่น้อง FC ครับ ติดตามให้กำลังใจครับ เดี๋ยวสิไปนำงัวก่อนครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อน ฝากกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ครับ เป็นกำลังใจ สวัสดีครับ